เจอคู่รักอีกละ ไม่ไหวเลย <coughs> เบื่อจริงเลยคู่รักเนี่ย
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
ใส่ยับยับยับ แต่เรื่องมีบ้ามอน ไอ้โลกมีคนก่อนป่ากล้องกูสับครั้งไถ่คลิป ดีหมดสามมันไม่ลงแรงอะ โอ้ ปัดทีนึง ใส่ของ โอ้โห จะใช้เล่นไป โอ้ย จะมีคอมนะเว้ย โทษทีคนที่มีเสียงดัง คอมไม่มี ห้องส่วนตัวสตูดิโอไม่มีเลยอะ จะมีแบบไม่คือดังก็ ร้องแบบร้องแครี่ นิดนึง
An ally has been defeated.
เนี่ย โอ้ย หัวร้อนละ อาการไม่ดีละ คอมก่อนหรือ
An enemy has been defeated. Double kill.
จบป้อม จบป้อม เอ้ย
You have defeated an enemy.
ปิดน้ำยังเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ผมไม่ได้เน็ตไม่พอ โอ้ยเธอเดียว กูอยากครับมี โอ้ยเมื่อไหร่ผู้ติดตามพวก1,100มา นั่งตัดต่ออีกโอ้ยตาย เขาเรียกคนทั้งวัน แคสเกมเขาเทพเรื่องเทพจริงเลย ราชาหมด3อ่ะบอกเลยแล้วนะช่องเนี้ย ถ้าหมด500กูมีคอมก่อนแค่นี้ เงินจบ โอ้
An ally has
เนี่ยที่ไอ้ปรับใหม่ก็ไม่รู้ว่าไม่เอาไม่อยู่
Double kill.
เจมปรับเหรอตอนที่พวกตีโคตรเลื่อนมันจะมาเล่นต่อในตอนที่เลือดตอนนี้มันปรับคือแค่ตีปุ๊บเลือดหายเลย ไม่ชอบเลยปรับอย่างเงี้ย
Shut down.
ปรับได้ห่วยมาก เดี๋ยว ทีหลังก็ ตอนอินก่อน จะได้สกิน อาญาใช่มันมีหมดลดราคาไง ว่า โอ้ยค้าง เนี่ยเขาเนี่ย นี่เท่าไหร่ โอ้แค่นี้ก็ตายแล้ว โอ้ถ้าได้เสียงเดียวขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้ ไม่รู้นาน
An enemy has been defeated.
เลยมองดูดี เครื่องร้อนแล้ว โอ้ร้องยากอ่ะ เครื่องร้อนเนี่ยไม่จบเกมอ่ะ ต้องทำคลิปสองคลิปมันสักสาม คือง่ายอ่ะ ด่ากูละไอ้สัตว์ นะครับ จะเอาวะ ให้ผม นี่นะ อายายา โอเค โอ้
Enemy double kill.
ปิดไปแล้ว
Has been defeated. Enemy onslaught.
โอ้ความคิดมันไม่ต้องทำแล้ว
Your tower has been destroyed.
อยากมีคอมยังมีห้องหัวตัว กูท้อว่ะ ดูดิ ไม่งี้แสดงเลยของเต็ม จบความมัน ดูมันทำกูปีนไม่ได้ยึดแม่
An ally has been defeated.
ไอ้ยาตายา ไม่ใช่อาจารยามันเป็นเหรอวะ ลืมชื่อว่ะ ช่างเหอะให้จบเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หน้าครับบาย